กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ถึงกับช็อตฟีลเมื่อเจอลูกสาวเบรคหลังบอกให้เตือนแม่เรื่องดื่มเหล้าน้องชูใจบอกอะไรที่เป็นความสุขก็ทำไปเถอะค่ะ มันไม่ได้หนักหัวใคร โดยกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเป็นบทสนทนาที่เขาได้คุยกับลูกสาวอย่างน้องชูใจ
ชูใจ วันนี้แม่กินเหล้ามาหรือเปล่าลูก
กินนิดหน่อยค่ะ
ช่วงนี้แม่กินเหล้าทุกวันเลยอ่ะ เตือนแม่หน่อยนะลูก
แม่กินไม่เยอะค่ะ มันก็เป็นความสุขของเขา อะไรเป็นความสุขที่ไม่เดือดร้อนใคร ก็ให้เขาทำไปเถอะค่ะ
แต่เหล้ามันไม่ดีนะลูก มันทำลายสุขภาพเขา
หนูว่าถ้าเขารับผลที่ตามมาได้ ก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เขาไม่ได้กินจนรับผิดชอบอะไรไม่ไหว
แต่ช่วงนี้เขากินทุกวันเลยนะลูก
มันก็ไม่ได้ไปหนักหัวใครนะคะ
เค ยอมละ
และเขายังได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ด้วยครับว่า ลูกแก้วลูกคำวงเล็บไผเป็นคนเหนือจะเข้าใจอ่ะใครเป็นคนเหนือช่วยมาอธิบายหน่อยครับว่า ลูกแก้วลูกคำแปลว่าอะไร ซึ่งหลังจากที่กอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ได้โพสต์ออกไป มีทั้งแฟนๆ และชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างมากมายครับบางคนบอกว่าอย่างชอบเลยน้องชูใจ ไม่เสียแรงที่เป็นพี่เลี้ยงออนไลน์น้องมาตั้งแต่ baby บางคนก็บอกว่าน้องชูใจเนี่ยโนหนึ่งในการช็อตฟีลพ่อตลอดเลย บางคนก็บอกว่าอย่าให้ลูกรู้ว่าเมื่อก่อนเรื่องเหล้าเนี่ยพ่อก็สุดมาก่อน บางคนบอกว่าชอบความคิดน้อง ให้รู้ซะบ้างว่าลูกใคร และมีเยอะมากครับที่บอกว่าลูกสาวแม่100%